สวัสดีเช้าวันใหม่พี่น้องครับวันนี้พบกัน ใน บทเทศน์นักบุญจากนักบุญเบอร์นาร์ดอธิการนะครับก็เป็นบทเทศน์ในหัวข้อเรื่อง ครั้นถึงเวลากำหนดสภาวะพระเจ้าทั้งครบได้ปรากฏมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวโยงกับคริสต์มาสเหมือนกันนะครับก็บอกอย่างนี้ก็บอกว่า ความดีและสภาวะมนุษย์ของพระเป็นเจ้าพระผู้ไถ่ของเราได้ปรากฏมาท่ามกลางเรา ขอขอบพระคุณพระเป็นเจ้าสำหรับความบรรเทามากมายที่พระองค์ประทานแก่เราขณะที่ กำลังเดินทางในแดนเนรเทศอันแสนเศร้าในโลกนี้ก่อนที่พระบุตรของพระเจ้าทรงรับเป็นมนุษย์ความดีของพระองค์ยังคงซ่อนเร้นอยู่เหตุว่าความเมตตาของ พระเป็นเจ้ามีอยู่ตั้งแต่นิรันดรแต่ความดีนี้จะประจักษ์แจ้ง ได้อย่างไรพระองค์ได้ทรงสัญญาแต่ยัง ไม่เป็นมาจึงมีคนจำนวนน้อยที่เชื่อ หลายครั้งหลายวิธีต่างกัน พระเป็นเจ้าได้ตรัสทางบรรดาประกาศกและอีกตอนหนึ่งพระเจ้าตรัสว่าเรารู้ว่าความคิดของเราเป็นความคิดถึงสันติภาพและไม่ใช่ความทุกข์ยาก แต่มนุษย์จะตอบรับอย่างไรมนุษย์คิดถึงแต่ความทุกข์ยาก แต่ไม่เคยรู้จักสันติภาพเลย พวกเขากล่าวว่าสันติภาพสันติภาพ แต่ไม่มีสันติภาพเลยคำตอบนี้ทำให้ทูตแห่งสันติภาพร้องไห้อย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าใครเล่าเชื่อถือข่าวสารของเรา แต่ขณะนี้มนุษย์เชื่อแล้วเพราะ ในดวงอาทิตย์ เพราะพวกเขาได้เห็นกับตาของตนเอง และเพราะว่าบัดนี้การยืนยันของพระเจ้าน่าเชื่อถือมากกว่าพระองค์ได้ทรงกระทำมากไปกว่านั้นคือทรงตั้งพระพลาของพระองค์ในดวงอาทิตย์ เพื่อว่าแม้ในตาที่พร่ามัวที่สุดก็ยังมองเห็นพระองค์ได้ จงสังเกตดูว่า พระเจ้า ไม่เพียงแต่ทรงสัญญาถึงสันติภาพเท่านั้นพระองค์ประทานสันติภาพให้เราด้วย สันติภาพ ไม่เป็นเพียงการเสนอให้เท่านั้นแต่ประทานให้แล้ว ไม่เป็นเพียงคำทำนายเท่านั้นแต่เป็นความจริงแล้ว นี่แหละเป็นดังคลังแห่งพระเมตตาของพระเป็นเจ้า พระบิดาที่ทรงส่งมายังแผ่นดินครั้งนี้ถูกเปิดออกระหว่าง พระทรมานของพระคริสต์เจ้าเพื่อให้สิ่งที่บรรจุอยู่ภายในหลั่งไหลออกมานั่นคือค่าไถ่บาปของเรา แม้เป็นเพียงคลังเล็กๆก็จริงแต่เต็มล้นดังที่มีกล่าวในคัมภีร์ว่า ทารกน้อยได้ถูกมอบให้เรา แต่ในพระองค์มีสภาวะพระเจ้าครบบริบูรณ์ ครั้นถึงเวลากำหนด สภาวะพระเจ้าทั้งครบได้ปรากฏมา พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมารับเอากายเพื่อมนุษย์ผู้รู้ตายจะได้สำนึกถึงพระคุณความดีของพระเป็นเจ้า เพื่อพระเป็นเจ้าทรงเผยแสดงสภาวะเมื่อพระเป็นเจ้าทรงเผยแสดงสภาวะมนุษย์ของพระองค์แล้ว ความดีของพระองค์ก็ไม่อาจปิดบังไว้ได้ เพื่อแสดงความดีของพระองค์มีสิ่งอื่นใดอีกหรือที่พระองค์อาจทำได้นอกเหนือจากการรับสภาพมนุษย์เหมือนเรา ข้าพเจ้ากล่าวว่าสภาพมนุษย์ของข้าพเจ้าเป็นสภาพของอาดัมแต่ไม่ใช่สภาพก่อนที่เขาตกในบาป พระองค์จะ สามารถแสดงพระเมตตาของพระองค์แก่เราอย่างเด่นชัด ยิ่งไปกว่าการที่พระองค์จะทรงรับเอาสภาพมนุษย์เหมือนเรา เป็นของพระองค์เองได้อย่างไร เพราะเห็นแก่เราพระวจนะของพระเจ้าทรงรับเป็นเหมือนหญ้า จะมีอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีไปว่าการมอบความรักของพระองค์ให้เรา พระคัมภีร์กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้า มนุษย์ผู้ใดเล่าพระองค์ จึงทรงคิดถึงเขา และทรงสนพระทัยเขา การที่พระองค์ทรงรับเป็นมนุษย์สอนเราว่า พระองค์ทรงสอนทรงสนพระทัยเรามากเพียงใด และพระองค์ทรงดำริและทรงรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรา เราจึงมี เราจึงควรยุติการคิดถึงความทุกข์ทรมานของเราเอง และระลึกเสมอว่าพระองค์ได้ทรงรับทรมานมากสักเพียงไร ให้เราคิดถึงทุกสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา และเราจะได้สำนึกว่าความดีของพระองค์ปรากฏแจ้งในสภาวะมนุษย์ของพระองค์ สภาวะมนุษย์ของพระองค์ทรงทำให้พระองค์ต่ำต้อยลงมากเท่าไหร่ คุณความดีของพระองค์ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงเพื่อข้าพเจ้ามากเท่าไหร่ พระองค์ก็ทรงเป็นที่รักของข้าพเจ้ามากเท่านั้น ความดีและสภาวะมนุษย์ของพระเจ้าพระผู้ไถ่ของข้าพเจ้าได้ปรากฏมา ความดีและสภาวะของพระเป็นเจ้า ประจักษ์แจ้งและยิ่งใหญ่นัก พระองค์ทรงพิสูจน์ความดีของพระองค์อย่างน่าพิศวง โดยทรงรวมสภาวะมนุษย์ของเราเข้าไว้ในสภาวะของพระเจ้าของพระองค์ ครับพี่น้องก็เป็นคำเทศที่นักบุญเบรนาร์ดได้พูดถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์เนี่ยความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงบังเกิดมาในโลกนี้ และพระองค์ก็ใช้สภาพของความเป็นมนุษย์นั่นเองเป็นค่าไถ่เป็นเครื่องไถ่บาปของเรา เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นพ้นจากความทุกข์ยากพ้นจากความยากลำบากต่างๆ แล้วก็ให้ชีวิตนั้นสามารถที่จะเจริญก้าวหน้าและเป็นชีวิตที่จะมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ในแต่ละวันที่เราเจริญชีวิตอยู่ในโลกนี้ แต่ละวันที่เราจะมีชีวิตไปในแต่ละวันนั้นก็ขอให้เราได้มั่นใจในความเชื่อในความรัก ที่พระองค์ ทรงรักเราและให้เราได้เชื่อมั่นในความรักของพระองค์เสมอเพื่อเราจะสามารถ มีชีวิตในแต่ละวันด้วยความเข้มข้นเข้มแข็งและพร้อมที่จะเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระองค์เสมอและตลอดไปขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด